FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านที่อยู่ในช่องเสี่ยบอยหมูสดเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะได้รับโทรศัพท์นะครับจากคุณแม่เพชรสมรชัยพรจากประเทศอเมริกา
ทั่วโลกด้วย จ้ะ
มอบให้ช่องเสี่ยบอยหมูสด เป็นสะพานบุญเนาะหาร่วมทำบุญที่วัดแจ้งแสงอรุณนะครับเนาะก็คือบ้านทางบ้านแม่นกเนาะ
แม่นกค่ะ
ที่ลุงพลกับยูทูบเบอร์ที่เพิ่นไปร่วมทำบุญเนาะ
จ้ะ
วันนี้ก็ไปเยอะมากแต่ว่ามาไม่ทันนะครับเนาะหลังจากที่แม่เพชรสมรชัยพร
ไปเยอะเลยค่ะ ต้นไปก่อน
ได้เห็นคลิปแล้วก็มีแม่ๆเนาะที่อยู่ประเทศอเมริกาก็ร่วมทำบุญมาด้วยเนาะครับเนาะ
อยากทำบุญ อยากทำบุญ
อยากทำบุญด้วยแต่ว่าต้นน่ะมาไม่ทันนะแล้ววันนี้น่ะผมก็จะได้โอนตามไปที่วัดบัญชีวัดเนาะ
ไป จ้า
เข้าบัญชีวัดเลยเนาะครับเนาะ
<coughs> มีบัญชีวัดแล
มีบัญชีวัด้แล้วเนาะอยู่กับผมนี่แหละแต่ว่าผู้ที่ร่วมเนาะร่วมทำบุญด้วยก็มี
ว นามอยู่ในนี้
นามอยู่นี่เดี๋ยวให้คุณแม่เพชรสมรชัยพรที่ โทรศัพท์มาหาผมนี่แหละ
ว่าให้แม่คำใส
ผม ให้แม่คำใสเนาะ
อ่านให้แล้วก็ขอให้พรด้วยนะคะ
อ่านให้ พรด้วยเนาะครับเนาะ
ก็เลยเฮียบอยก็เลยมา
ก็เลย หาแม่คำใส
จ้ะ
คุณแม่คำใสแล้วคุณแม่
จ้ะก็
คำใสอ่านเนาะ
มี อันผู้ทำบุญมีแม่อ่อนจันทร์ 1,500แล้วก็แม่สำราญ500แม่ฮู500แม่ตุ้ย300แม่พัน300แม่โปย300แม่ฮัก300นางมีนาชัยพรคือลูกสะใภ้ของ
แม่
แม่สมร
เพชรสมรชัยพรนี่แหละ
แม่เพชรสมรชัยพร
ครับ
<coughs> ทำบุญ ขอให้บุญหนุนนำนะคะ จากอเมริกานะคะ
ครับ
ร่วมทำบุญวัดแจ้งแสงอรุณ บ้านแม่นกนะคะบ้านอุณาบ้านนาอุดมสมบูรณ์บ้านนาอุดมเนาะ
ครับ บรรณาอุดมครับ
จ้าแล้วก็ตำบลนาเลียง อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ
นครพนมนะครับเนาะ
ที่กล่าวมานี้ที่เขาทำบุญก็สา
คร
ธุสาธุสาธุขอให้บุญหนุนนำนะคะ
ธุ สาธุสาธุ
เกิดชาติไหน ภพไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้หันซ้ายขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างเขาจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทาง เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยไร้กังวล ให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป คนที่เอ่ยนามมานี้เขาป่วยอยู่ก็ขอให้เขาหายป่วยหายเจ็บหายปวดขอให้ความเจ็บปวดแล้วก็ความ ป่วยทั้งหลายแหล่สุขภาพอ่อนแอ หรือ ป่วยติดเตียงหรือปวดแข้งปวดขาก็ขอให้หายไปกับสายลม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญลูกสะใภ้แม่เพชรสมรก็ทำงานก็ขอให้หน้าที่การงานการเงินลื่นไหล ขอให้มีขั้นทุกปีทุกปีขอให้อย่าได้ขัดได้ข้อง
ครับ
คิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการที่เอ่ยนามมานี้ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้มีโชคมีลาภ หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลคิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการด้วยเทิน
สาธุ
นี่ค่ะที่เอ่ยนามมานะคะก็ขอให้บุญหนุนนำตลอดปีตลอดไป
อ่ะเรียบร้อยครับผม ครับผม เดี๋ยวผมก็จะได้โอนเข้าบัญชีวัดเนาะ
จ้า ก็ขอให้เจริญเจริญด้วยบุญนะคะเราทำบุญนี้เราได้อยู่แล้วเนาะ
ครับ นี
แม้แต่สาธุก็ยังได้นะคะ
่
ไม่ถึงขนาดว่าใจเราอยู่บ้านแต่เราอยากไปทำบุญก็ได้แล้วนะคะ
บัญชีวัดเนาะ10 ร้อยพัน 4,000ผมก็จะโอนเข้ายอดวัด วัดแจ้งแสงอรุณนี่เนาะบ้านนาอุดมเนาะนี่ครับเนาะ
แสงอรุณจ้ะ ใช่ ถูกต้องแล้วนะคะนี่ค่ะ
นี่
ป้าคำใสก็ดูอยู่นะคะ
โอเคแล้วเนาะถูกเดียวเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ไปเลยได้นี่เบิ่งช่วยกันได้นี่
จ้า จ้า
ปุ๊บ นี
มือ่เจ้าก็จะได้กดเงินกดเงินนะ
เนาะเข้าแล้วเนาะนี่นะเนี่ยเด้งไปแล้ว
<laughs> จ้า ก็สาธุสาธุนะคะขุอให้บุญหนุนนำนะคะ
ไปแล้ว สาธ สาธุ ครับ
คนที่เป็นสะพานก็ได้บุญด้วยกันนะคะแม่เพชรสมรก็ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ
สา ธุ
ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกประการนะคะ
สา ธุ
บ้านจำปาดงที่ผู้คน ยินชื่อลือนาม ตั้งอยู่ในแดนสยาม อยู่ที่เมืองสกลนคร ปู่ปาริจิต ที่หลายคนกราบไหว้ ขอพร ถ้าใคร มีเรื่องเดือดร้อน ก็ขอพรได้สมดังหวัง อยู่ที่อำเภอ วานอนนิวาแดนงาม ผู้คนที่เฝ้าติดตาม ต่างก็เคยได้ยินได้ ฟัง ปู่ปาริจิต องค์นาคราชช่วยให้สมหวัง ถ้าใคร ได้ไป สักครั้งถือว่าเป็นบุญ ได้ไปกราบไหว้ ดินแดนแห่งนี้แม้ว่าเพิ่งมี ให้คนได้ เห็น ตั้งแต่เช้ายันเย็น ผู้คนมากมาย ไม่เคยขาดสาย ทั้งลุงและป้า ผู้ก่อตั้งต่างแสนภูมิใจ พลัง FC มากมายร่วมกันถวายกราบไหว้พร กัน กราบขอเชิญชวน ถ้าหากไกลยังไปไม่ถึง รับรองว่าต้องตะลึง กับความสวยที่อลังการ ปี2566วันที่9 มกรานั้น ชื่อเสียงจะดังสถานเพราะว่าเป็นวัน ฉลองยิ่ง ใหญ่ สาธุ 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 ขอพรองค์ปู่ปาริจิตนาคราช จงดลบันดาลให้ชาวพี่น้อง FC ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญสุขสมหวังดังใจปรารถนาเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญในหน้าที่การงาน มีแต่ความสุขตลอดไป ด้วยเถิดสาธุ ดินแดนแห่งนี้ แม้ว่าเพิ่งมีให้คนได้ เห็น ตั้งแต่เช้ายันเย็น ผู้คนมากมายมาไม่ขาดสาย ทั้งลุงและป้า ผู้ก่อตั้งต่างแสนภูมิใจ พลัง FC มากมายให้คนหลั่งไหลกราบไหว้ขอ พร ลุงป้าต่างแสนดีใจ ที่คนหลั่งไหล กราบไหว้ขอ พร